นี่คือรายการที่มีสาระอยู่น้อยมาก ภาพและเสียงที่ท่านกำลังจะได้เห็นต่อไปนี้ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง แต่ไม่ทั้งหมด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผจญภัยต่างแดน ที่นี่เป็นจุดชมวิวที่สวยงามคุณจะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นในมุมนี้ ซึ่งพวกผมนี่ไม่มีใครตื่นทันสักคน ต้นไม้แห้งต้นนี้เนี่ย จะไม่มีการทำลายหรือว่าโค่นทิ้ง เพราะว่ามันจะเก็บไว้เตือนใจคุณเสมอว่า แม้จะอยู่บนจุดสูงสุด แต่คุณก็สามารถที่จะร่วงและโรยราได้ ชีวิตไม่มีอะไรที่จะจีรังยั่งยืน แม้แต่ต้นไม้ที่ยืนต้น บนจุดสูงสุดของยอดเขา มันก็มีวันที่จะแห้งผากแล้วก็ย่อยสลาย อันนี้เด็กชาวเมียนมากำลังกลับจากโรงเรียน สังเกตที่แป้งที่อยู่บนแก้ม ฉันไม่สนว่าพวกนายจะมาจากไหน หรือนายจะเคยเป็นใครมาก่อน ต่อให้นายเคยทำงานที่อบต.นั่นไม่ใช่สิ่งที่นายจะมาใช้ได้กับที่นี่ ไม่เช่นนั้นนายจะเป็นเหมือนต้นไม้แห้งต้นนี้ จับตาดูเด็กนักเรียนของชาวเมียนมากลุ่มนี้ ประเทศเราเนี่ยใช้เวลาเรียนกันราวๆ15 ปี แต่ที่นี่เขาเรียนกันแค่11 ปีเท่านั้น สังเกตแต่ละคนเนี่ยนุ่งสโลงเดินกันมาแบบสบายใจเฉิบยายเด็กผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเดินชนิดที่ถ้าเผลอนิดเดียวเนี่ยสามารถก้าวแล้วก็พลาดล่วงลงไปกองข้างล่างได้เลย มองหน้าฉันเหรอ สังเกตเครื่องแต่งกายของพวกเขาเนี่ยจะเป็นสรงสีเขียว แล้วก็พกหนังสือมาเต็มที่เลย เรียน 11 ปีเนี่ยแต่ต้องเรียนให้มันเต็มที่เรียนให้มันแบบได้ความรู้อย่างแน่นเหมือนกับคนอ้วน แต่บ้านเราเนี่ยเรียน15 ปียังไม่ค่อยอยากจะจบกันเลยนะ หล่อนมารอหนุ่มคนรักของหล่อนที่นี่ทุกวัน หลังเลิกเรียน แม้จะเป็นเวลาผ่านไปกว่า2 ปี แต่หล่อนก็ไม่เคยเจอเขาที่นี่อีกเลย ได้แต่เพียงรอเวลาว่าสักวันหนึ่งเขาจะย้อนกลับมาที่นี่ ที่ใต้ต้นไม้แห้ง ที่ที่เคยนั่งพลอดรักกัน เอาเราต้องหลบ เป็นไง ตั้งใจเรียนกันมากเลยนะเนี่ย สังเกตจากหนังสือพวกเธอ ที่นี่เขาจะไม่สบตากับคนแปลกหน้า เวลาที่ผมคุยกับเขาเนี่ย การมองตาคนแปลกหน้าจะเป็นสิ่งที่ ทำให้เกิดอาเพศได้ รอนานเกินไปไม่ไหวแล้วก็ต้องลุก เอายังไงต่อ โอเคกูไม่รอก็ได้โอเคหล่อนทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้ว ชีวิตยังมีอะไรที่ เยี่ยมกว่านั้น การที่โอ้นี่นายจะขวางทางขึ้นบันไดเขา จะให้เขาปีนขึ้นทางหินอย่างนี้นี่ ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยการเกาะเกี่ยวทุกหลืบหินที่โบกไว้อย่างแน่นหนา เกาะหนึบเหมือนตีนเขียดปาด แม้จะไม่ใช่นันยางหรือว่าพลาสลอนตราดาวเทียมแต่มันก็เอาอยู่ทุกสถานการณ์